สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ครอบครัวสุดอบอุ่น ไมเคิล พูพาร์ต ลูกเมีย สวย หน้าตาดี ครอบครัวของ ไมเคิล พูพาร์ต สะเทือนใจก่อนหน้านี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการช็อกหนักมากกับการจากไปของอดีตพระเอกชื่อดังยุค เก้าสิบ อย่างไมเคิล พูพาร์ต ที่ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในบ้านพัก สาเหตุคงมาจากอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โดยทางเพื่อนๆในวงการได้ออกมาโพสต์อาลัยไมเคิลเป็นจำนวนมาก ไม่คิดว่าจะจากไปกระทันหันขนาดนี้ ซึ่งทางน้องชายของไมเคิลที่ได้เดินทางไปรับศพพี่ชายได้เปิดใจว่าเห็นเขาไม่ลงมาทานข้าวก็เลยไปเปิดประตูห้องนอน เรื่องของสัญญาณเตือนเขาไม่สบายอย่างเดียวครับ เป็นโรคซึมเศร้า เขารักษามาระยะหนึ่งแล้ว คิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแฟน น่าจะเกี่ยวกับเรื่องแฟนเขาที่อยู่ต่างจังหวัด และยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เพราะพี่ชายออกจากวงการบันเทิงมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ชีวิตส่วนตัวของไมเคิล เจ้าตัวมีครอบครัวและลูกสาวหนึ่งคน ตอนนี้กำลังโตเป็นสาวหน้าตาดีมากเลยทีเดียว ซึ่งครอบครัวของไมเคิลมีความใกล้ชิดกับนักแสดงหนุ่ม บาสสุรเดช พินิจวัฒน์ เพราะเป็นญาติสนิทกันนั่นเอง หากย้อนกลับไปเมื่อตอนมีชีวิตอยู่ ไมเคิลมีผลงานโฆษณาที่สร้างชื่อ เป็นงานโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ถ่ายคู่กับสินิทรา บุญยศักดิ์ และมีผลงานการถ่ายแบบละครโทรทัศน์มากมาย กลายเป็นความทรงจำที่ดีที่ยังมีอยู่ให้หายคิดถึง จากไปเพียงร่างกาย แฟนๆ ยังได้เห็นผลงานเก่าของไมเคิล ส่วนพิธีทางศาสนาจะนำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ คาดว่าจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมสามคืน ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ